สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่กับนักเลงพระ เปียกปากน้ำนะครับ เก๋าในวงการพระซื้อพระตาเดียวนะครับ พี่เปียก เป็นทั้งเซียนพระ เป็นคนทั้งทำสื่อ เป็นทั้งนายกสมาคม พระเครื่องเมืองไทย พี่เปียกเป็นคนที่มีความรอบรู้ ทุกเรื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะพระเครื่องนะครับ จนสามารถทำหนังสือออกมาให้เป็นตำรับตำราให้คนได้ศึกษา เป็นหนังสือพระคู่บารมีเล่มนี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ มีทั้งพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะในวัดราคาเกินที่ออกที่วัดประดู่ชิมพี ราคาเกินที่จะจับต้องได้ แต่ สำหรับคนทำสื่อ พี่เปียกบอกว่าพระหลวงปู่โต๊ะนอกวัด น่าเล่น น่าศึกษาน่าใช้ ไม่แพ้ในวัดนะครับ โดยเฉพาะประเด็น พระเกจิที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ ที่นี่ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ พระพิมพ์สมเด็จ หลวงปู่โต๊ะเสกไว้ที่วัดบวรและพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะที่เสกไว้ที่วัดลาดปลาเค้านะครับ ราคายังจับต้องได้ ส่วนจะมีความเป็นมาอย่างไง เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่เปียกกันนะครับ สวัสดีครับพี่เปียก
สวัสดีครับท่านผู้ ชม และท่านผู้ติดตามเพจของเปี๊ยกปากน้ำนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้จัดเพราะว่าเสียงแหบนะครับ
พี่เปียกสุขภาพเป็นไงโดยรวม
สุขภาพโดยรวมถือว่าใช้ได้นะ
เนี่ย
โดยรวมสุขภาพผมถือว่าดี
ครับ
ไม่ดีก็คือตั้งแต่ไปผ่าขามา
ผ่าเข่า
ผ่าเข่า
ครับ
แล้วก็เกิดเส้นเลือดดำอุดตัน
ครับ
ตอนนี้เดินเหินก็ยังไม่ค่อย
คล่อง
สะดวกเท่าที่ควร
ครับ
เจ็บบ้างไม่เจ็บบ้าง แต่ก็เปิดร้าน วันศุกร์กับวันเสาร์สอนลูกศิษย์มาดูพระ มีหลายคนถามว่า
ครับ
แล้วสอนคิดยังไง 10,000 บาท สอน3 เดือน แล้วก็กรีเยนซี่2แบน พวงมาลัย1พวง ผ้าขาวม้า1ผืนนี่แหละครับ
ทำไมต้องรีเจนซี่2แบรนด์
แล้ว อาจารย์ผมก็ชอบกินรีเจนซี่
ผมก็ชอบกินด้วย
ทำไมผมไม่ชอบกินรีเจนซี่แต่ว่าชอบทุกอย่าง
<laughs> ครับผม
กินได้ทุกอย่าง
ครับ
แต่อาจารย์ผมก็ชอบรีเจนซี่
วันนี้เราจะมาคุยถึงพระหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะเสกในวัดกับนอกวัดอันไหนเยอะกว่ากัน
นอกวัดเยอะกว่า
นอกวัดเยอะกว่า
นอกวัด เยอะกว่า
ครับ
เพราะว่า สร้างมานานแล้ว
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะวัดลาดปลาเค้าเนี่ย
พี่เปียกตอนที่รุ่นเนี่ยที่ทันหลวงปู่โต๊ะเนี่ยพี่ไปตามไปดูที่เสกที่วัดไหนบ้าง
วัดลาดปลาเค้า
อ่า
วัดลาดปลาเค้า วัด สารคืน
อ่า
ที่ หลวงปู่โต๊ะหยิบให้เลยก็คือปิดตาวัดสารคืน
อ่า
แกปลุกเสกเสร็จผมเดินไปขอเลย
ตอนนั้นไปในฐานะนักข่าวหรืออะไรคน
ตอนนั้นผมเขียนหนังสือให้กับพุทโธ
อ่า
หนังสือพุทโธ เนี่ย ของแพรสีทองเขา
ครับ
ก็ไป เนี่ยแล้วก็เดินมาก็ขอแกหยิบจากย่ามให้นี่ดีแต่เป็นวัดสารคืน
อ่า อ่า ครับ
พิมพ์ใหญ่
อ่า
เนี่ยที่ได้กับมือ
ราคาไม่แรง
ช่วงนั้นไม่มีราคานะ ก็ไม่น่าเกิน500 1,000อะ
ครับ
ปัจจุบันก็เป็นหมื่น
ครับ
ครับ แล้วก็วัดลาดปลาเค้าเนี่ย ผมได้ไปนิมนต์เอง แล้วก็นิมนต์เกจิ มีหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอ มีหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ
ครับ
หลวงปู่สายบางรักใหญ่ ไปนิมนต์หลวงพ่อเสงวัดบางนา หลวงพ่อสุข สุดวัดกาหลง
ตอนที่มาเสกวัดลาดปลาเค้า
ใช่ใช่ใช่
พี่เปียกเป็นคนนิมนต์เอง
ผมเป็นคนนิมนต์เองเลยเพราะว่ากำนันตีเนี่ย
อ่า
เขาวิ่งเรืออยู่บางบัววิ่งเรือหางยาวอยู่บางบัว มาคลองลาดปลาเค้า
ตอนนั้นเรายังพูดถึงสมัยเรืออยู่นะครับตอนนี้
ใช้เรือ
ไม่มีเรือแล้ว
ตอนนี้เรือไม่มีแล้วเจ๊งหมดแล้วใครวิ่งเรือมีแต่ของแสนแสบอย่างเดียว
ครับ ครับ อ่า
ยังวิ่งอยู่
ครับ
เนี่ยและผมก็รวบรวมเก็บ เหตุที่นำมาคุยให้ฟังเนี่ย
พี่เปียกอย่าเพิ่งไป แต่ก่อนนู้นไม่มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับพระเกจิยังไง
ไปหาท่านเลย
อ่า
สมัยก่อนหลวงพ่อเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าอยู่ไม่อยู่แต่ต้องไป
ต้องไป
แล้วถ้าไม่อยู่ทำไง
ไม่อยู่ก็กลับพรุ่งนี้มาใหม่
อ่า อ่า
นั่นเอง
ครับ
บางทีไปไกลๆก็ไม่ได้นัดกับท่านหรอกไปเลย
ครับ อ่า
แต่ก่อนไปก็อธิษฐานก่อน ขอให้เจอนะหลวงพ่อ
ครับ
ไปถึงก็เจอทุกองค์
อ่า
หลวงพ่อจวนยังกำลัง หมุนลานนาฬิกาอยู่เลย
พี่เปียกแต่ก่อนมีทศกัณฐ์ไหม
ไม่มี สมัยก่อนไม่ค่อยมีผลประโยชน์นะ พระเกจิอาจารย์
คือ หลวงพ่อเนี่ยจะรับกิจนิมนต์เองเลยไม่พาลูกศิษย์
ใช่ ใช่บางทีเนี่ยถวายเงินให้ท่าน ท่านเห็นว่าวัดจนท่านยังคืนเงินให้อีกนะ
อ่า
เอากลับไปที่วัด
ครับ
มาเสกแค่เฉยๆ
ครับ
แล้วพระ หลวงปู่โต๊ะ ออกวัดลาดปลาเค้าหลังยันพุทโธเนี่ย หลวงปู่โต๊ะท่านให้ลูกศิษย์ทำให้นะและเอามาให้วัดลาดปลาเค้าเพราะวัดลาดปลาเค้าสมัยก่อนไม่มีตังค์
จน
ก็
จนเลย
วัดบ้านนอกไม่จนแต่วัดบ้านนอกอ่ะ
ไม่นอก อ่า
ก็มีแต่ลูกลังอ่ะวิ่งอ่ะรถอ่ะแดงไปหมดใครมาก็หัวแดงเลยอ่ะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ให้กับอาจารย์ชิด
ครับ
เพราะอาจารย์ชิดเจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้าเนี่ย เป็นสหธรรมมิตรกาหลวงปู่โต๊ะก็ได้รับพัดยศวันเดียวกัน
จำนวนการสร้างตอนนั้นเยอะไหมครับพี่เปียก
ถ้าจำไม่ผิด6 ลังใส่เบียร์
6 ลังเบียร์
ถ้าจะจำไม่ผิดนะ
ครับ
6 ลัง
เป็น พระที่สร้างมาจากวัดฉิมพลีหลวงปู่โต๊ะสร้างให้เลย
หลวงปู่โต๊ะท่านทำให้เพราะว่าอาจารย์ชิดกับท่านเพื่อนกัน
ครับ
แล้วก็อาจารย์หลอมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะด้วย
ครับ
แต่หลวงปู่หลอมเนี่ยเป็นเจ้าอาวาส
วัด
เป็นวัดลาดปลาเค้าต่อมา
ลาดปลาเค้า ครับครับ
เหตุที่เป็นนามออกมาวันนั้นชวนไตรเทพไปด้วยเนี่ย
อ่า
ที่ยังนึกอยู่หนังสือคมพระลึก
ครับ
อาจารย์หลอมท่านไม่สบายอาพาธ
ครับ
ก็ได้นำพระที่บูชาเนี่ย เอาไปให้ ท่านรักษา
ทางรักษาให้บูชาทางรักษาตัว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ส่วนที่ผมทำไมมีเยอะเนี่ยผมไปทำข่าวแต่ผมไม่เอาตังค์เลยสักวัดหนึ่ง
อ่า
ผมจึงมีพระ เยอะเพราะท่านให้มา
ครับ
มีทั้งหักทั้งแตกถ้าหักจะอยู่อีกตั้งถุงหนึ่งเนี่ย
อ่า
ยังอยู่อีกถุงหนึ่ง
ตอนที่มาเสกหลวงปู่โต๊ะตอนนั้นเขาออกองค์เท่าไหร่
100 บาท
สมัยก่อนนู้นเลย100 บาท
100 100
2,500เท่าไหร่10
21
21ครับ
221 ปี21
2521
ใช่ใช่ปี 21
ก่อน ก่อนฉลองรัตนโกสินทร์ครบ200 ปีนะครับ
ใช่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 
อ่า
ก่อนรัตนโกสินทร์200 ปี
คนมาคนมา
ตัวพินิจนะมา
คน คนมาบูชากันเยอะไหม
ก็เยอะ
ครับ
ก็ปลุกเสกเสร็จก็เปิดเช่าเลยร้อยหนึ่งร้อยร้อยเลย
ครับ
ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าสร้างศาลาหรือ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
สร้างศาลาหรือ อุโบสถหลังใหม่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจตอนนั้นนะ
ครับ พระมาปลุกเสกครบไหม
ครบทุกองค์
ครบครบตามจำนวนนิมนต์เลย
ครบตามจำนวนที่นิ
ครับ
มนต์กี่องค์ท่านมาหมด
ครับ
เสกเยอะมาก
ครับ
ของดีด้วย
อ่า
นิมนต์แล้วก็บอกให้ไปใช้ตอนนี้อยู่ที่ผมเนี่ย องค์หนึ่ง 3,500 ถึง 6,000
แต่ก่อนนู้นบอกไว้1,500นะครับ
ก่อนทำรายการแรกๆ
<laughs> ก็
1,500 บาท
อ่า
ตอนนี้เป็น 6,000 เป็น 5,500 ถ้า 3,500 ก็มี
อ่า
ยังพอมีบ้าง
ครับ
ภาพจะไม่สวยนะ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าสวยบ้างไม่สวยบ้าง
ครับ
มุมกระเทาะบ้าง
พี่เปียกตอนออกมาแรกๆทำไมไม่มีคนเล่นหากันเท่าไหร่
ก็นอกวัดใหญ่
คำว่านอกวัดนี้ทำให้คนไม่เล่น
นอกวัดเนี่ยคนไม่สนใจอาจจะไปหาหลวงปู่โต๊ะเลย สมัยก่อน
หลวงปู่ทิมก็เหมือนกัน
เหมือนกันหลวงปู่ทิมสมัยก่อนก็ไม่มีคนเล่นกัน
หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกัน
แล้วก็หลวงปู่อื่นๆที่เฟกนอกวัดนี่คนไม่นิยม
คนไม่นิยม
อ่า
จะนิยมเฉพาะ ที่วัดเท่านั้น
อ่า
แล้วหลัง ปี21เนี่ย
ครับ
ไปตรงกับพิมพ์ปี
อ่า
18ของหลวงปู่โต๊ะ
วะ
ซึ่งตอนนี้ซื้อก็ต้องมี100,000มี 80,000
อ่า
เนี่ยซื้อไหวไหม
ครับ
จะเอาเงิน 80,000 มาแขวนหรือจะเอาองค์หนึ่ง 6,000
ครับ
เนื้อเดียวกัน ท่านดูเนื้อนี้ได้ดูหลวงปู่โต๊ะได้เด็ดขาด
ไม่ เป็นเนื้อเดียวกันเลย
เนื้อเดียวกัน เนื้อเดียวกัน
เป็นพระปิดตาที่หลวงปู่โต๊ะมาถวายไว้วัดนี้
มาถวายสร้างให้แล้วกัน
สร้างให้เลย
สร้างให้เพื่อนเอาง่ายๆดีกว่า
อ่า อ่า
สร้างให้อาจารย์ชิด
ครับ
ส่วนอีกองค์ที่เป็นสมเด็จเนี่ย
อ่า
สมเด็จเนี่ยออกปี 2516 หลวงปู่โต๊ะท่านสร้าง
ครับ
เอามาจำหน่ายเพื่อสร้างโรงเรียนที่วัดบวร มีองค์เดียวองค์นี้คิด 10,000 บาท
อ่า
เพราะมีองค์เดียว
ครับ
สภาพดี สภาพดี
อ่ะพี่เปียกแสดงว่าตอนที่สร้างโรงเรียนวัดบวรท่านต้องสร้างไม่น้อยถึงจะได้เงินมากขึ้น
จะสร้างโดยมากจะสร้างเยอะ
หลักหมื่น
ถ้าเอาตาม
84,000
พระธรรมขันธ์ 84,000 แต่น่าจะสร้างหลักหมื่นละ
ครับ
อาจจะหมื่นองค์ ก็ได้ประมาณนี้
ครับ
พระราชประเขาก็น่าจะขนาดนี้เพราะมัน3 ลังเนี่ย
วัดบวรเจ๋งตรงไหน
3-4 ลังฮะ
อันนี้เจ๋งตรงไหนมีพระเสกเยอะกว่า
ก็ถือเป็นสังฆราชไง
ในขณะนั้น
ในขณะนั้นเนี่ยพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ย กับ ท่านพระยานสังวรเนี่ยสังฆราชอ่ะ
องค์ที่ 19นะครับ
นั่นละ
ครับ
ท่านรู้สึกจะ สังฆราชน่าจะเป็นลูกศิษย์นั่งวิปัสสนากับท่าน
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
เนี่ย แต่ยศตำแหน่งสังฆราชท่านเป็นเจ้าแห่งสงฆ์
ครับ
หลวงปู่โต๊ะเป็นหลวงปู่ธรรมดา
ครับ
อยู่วัดประดู่ฉิมพี
ครับ
เนี่ย แต่ในวัดประดู่ฉิมพีเนี่ย ผมยังชอบอีกคนหนึ่ง อาจารย์แตกวย
มีพระหรือมีเป็นฆราวาสหรือเป็นพระ
เป็นพระเป็นหมอยาเก่งมาก
ที่วัดประดู่ฉิมพีที่รุ่นเดียวกับหลวงปู่โต๊ะนะ
ทุกครั้งหลวงปู่ต้องนิมนต์อาจารย์แตงกวยปลุกเสกทุกครั้ง แม้กระทั่งปี15อาจารย์แตงกวยยังไปปลุกเสกเลย
เดี๋ยวก่อนอาจารย์แตงกวยเนี่ยได้สร้างพระไหม
แตงกวยสอนใหญ่
อ่า
ลูกศิษย์สร้างให้เป็นเหรียญผมก็ติดตัวอยู่หลวงปู่โต๊ะเนี่ย
อ่า
ผมจะแขวน สมเด็จ พิมพ์ขาโต๊ะ
อ่า
กับอาจารย์แตงกวยเป็นหลัก
อ่าอาจารย์พระอาจารย์แตงกวยมีราคาไหม
ก็มีแต่ไม่แพงมาก
อันไหนมีดเนี่ยมีดอยู่ไหน
หลักพันหลักหมื่นเท่านั้นเอง
ยังหาได้อยู่ในตลาด
พอมีแต่ว่าร้อยคนที่จะรู้จัก
ครับ อ่า
ถ้าหากว่าเอาง่ายๆเลยว่า ผมมีหลวงปู่โต๊ะเหรียญรุ่นแรกผมก็มี
อ่า
ปิดตาผมก็ยังเหลือ
ครับ
แต่ที่ติดตัวเลยคือเหรียญอาจารย์แตงกวย
อ่า
อาจารย์แตงกวยสอนใหญ่
ครับ
วัดประดู่ฉิมพีสมัยก่อนไปยังเจอกระตุท่าน
ใคร แก่กว่ากัน
อาจารย์แตงกวยแก่กว่า
เป็นศิษย์รุ่นพี่เหรอ
น่าจะรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่เลย
ใช่ใช่ แล้วก็เป็นที่หลวงปู่โต๊ะเคารพนับถือมาก ทุกครั้งต้องนิมนต์
ก็เป็นพระหลวงตาที่วัดที่แก่กว่าหลวงปู่โต๊ะ
ใช่ใช่ใช่เขาเรียกอาจารย์ไม่เรียกหลวงตา
อาจารย์แตงกวย
เพราะว่าเขา ทำยา
พี่เปียกทั
ยกครู
น
อะท่านดิ
อ่า
ผมเคยเจอท่านเนี่ย
อ่า
เคยเจอท่าน
ครับ
ไม่ทันได้ไงอาจารย์เฮงผมยังเจอเลยอ่ะ
เฮงไพวัน
เฮงไพวันเนี่ยเป่าเขาหมอมให้ผมด้วย
ครับ อ่า
เนี่ย
ครับ
แล้วเรื่องราวของวัดลาดปลาเค้าเนี่ยอยากให้ท่านแขวน
อ่า
พุทธคุณเหมือนกัน
กับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเลย
เหมือนกัน
อ่า
แล้วยังมีเกจิ ที่เก่งๆอีกหลายรูป ร่วมปลุกเสก หลายองค์
พี่เพียร
ร่วมปลุกเสก
ระหว่างพระในวัดกับนอกวัดเนี่ยพี่เลือกอะไร
ถ้าผมจะเอาพระนอกวัด แต่ต้องไปดูเองนะ
ต้องอยู่ในพิธีต้องเห็นเอง
หมายถึงไปเห็นพิธีเนี่ยผมเป็นคนบ้าพิธี
อ่า
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกเรื่องเนื้อติดถือเนี่ย เสกไม่รู้กี่วัด
อ่า
ไม่รู้กี่อาจารย์
ครับ
จึงบอกตำนานของผมเนี่ยสุดยอดที่คุยต่อต้องติดถือสักนิดหนึ่งเพราะว่า
ครับ ครับ
สุดยอดเรื่องราวของโชคลาภ
ครับ
เนี่ย
อ่ะพี่เปียก มีประสบการณ์พระหลวงปู่โต๊ะไหม
ไม่มี
อ่า
เพราะว่าไม่ได้แขวนจริงจัง
อืม
ผมจะมีถ้าถามว่าประสบการณ์กับพญาสุเรน
อ่า
แล้วก็ชินราชอินโดจีนเนี่ย
อันนี้เป็นพระที่แขวนประจำ
ที่แขวนติดตัวประจำ
ครับ
แต่หลวงปู่โต๊ะก็มีแต่สมเด็จขาโต๊ะ
พี่เปียกหลวงปู่โต๊ะที่เสกนอกวัดมีวัดอื่นๆที่พี่จำได้ไหม
มีวัดสาราคืน
อ่า
วัดถ้ำสิงโต
ครับ
แล้วก็ที่เชียงใหม่เชียงใหม่ผมจำชื่อไม่ได้วัดอะไรไม่รู้จำไหม
ครับ
วัดบุญยืนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อ่า
มีหลายวัด
ครับ
ใครมานิมนต์ท่านก็ไปเสกให้อ่ะ
อ่า ไม่มีทศกัณฐ์เหมือนทุกวันนี้
ไม่มีปัจจุบันนี้ไม่ได้
อ่า
ไปวัดปั๊บต้องบอกเลยเอาเท่าไหร่
มัน
เท่านั้นเท่านี้
พี่ไอกรณีมีทศกัณฐ์นี่มันเกิดขึ้นประมาณพ.ศ.ไหน
2535
2535เริ่มมีทศกัณฐ์
มีลูกศิษย์ไง
อ่า
คนนี้ลูกศิษย์โกรธหลวงปู่
อ่า
สามารถเอาหลวงปู่มาได้นะ
อ่า
ก็ต้องใส่ซองให้ไอ้คนพา
อ่า
เผลอๆไอ้คนพาได้มากกว่าหลวงพ่อเปิดเสกอีก
อ่ะ หลวงมากกว่าหลวงปู่อีก
ใช่ใช่
อ่า
เพราะคนพาไปเนี่ย
อ่า
เองไม่ให้ตังกูเดี๋ยวว่าเขาไม่ขับรถให้นะ
อ่า เป็นซะอย่างนี้
เพราะฉะนั้น ใช่ใช่ปัจจุบันเป็นอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า ให้ แขวนพระนอกวัด
ครับ
ดีที่สุด
อย่างกับกรณีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ปี 14ปี14อันนั้นล่ะเห็นเลยว่าปลุกเสก
บ้านตาไทย อ่า ครับ
ปลุกเสกจนโบสถ์ ไฟดับอ่ะ
อ่า
มีหลวงพ่อคงวังสับปะรดด้วย
ครับ คือถ้าเราไปไล่ดูพระหลวงปู่ทิมที่เสกนอกวัดมีเกจิร่วมปลุกเสก
และเยอะ
เยอะ
หลายรูป
ครับ
ก็เรื่องราวของพระนอกวัดเนี่ยอยากให้ท่านทดลองแขวนดู
ครับ
ท่านจะได้รู้พุทธคุณเป็นยังไง
ครับ
ดีอย่างไร นี่คือที่มาของพระนอกวัด
พี่เปียกพี่ไปติดตามดูพิธีปลุกเสกในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยต่างกันไกลไหม
ต่างกันเยอะมาก
ในอดีตไม่มีการใส่ลักกล่องพลาสติก
ไม่มีใส่ผ้าใส่ฐานอะไรเขาเรียกพานตะรุ่มมุกอ่ะ
อ่า
ไอ้ที่เวลาเขาแห่นาคอ่ะ
อ่า
เขาจะเทใส่ไปในนั้นเลย
อ่าไม่มีปรากฏว่าใครใส่พร้อมกล่อง
แล้วก็เอาผ้าคลุม ไม่มีแล้วก็เอาผ้าคลุม
อ่า ครับ
ปัจจุบันไม่ใช่ใส่กล่องซีลต่างหาก
ครับ
เอาพลาสติกซีลเลย
ครับ
นั่นแหละผมจึงไม่ค่อยเช่า เพราะว่าพระ อยู่ในถุงพลาสติก
ครับ
พลังจะเข้าไปได้ยังไง
ครับ
เราคิดว่าพลังดีแขวนพลาสติกก็ได้ไม่ต้องแขวนหลวงพ่อ
ครับ
เท่านั้นแหละ
อ่า
แขวนกล่องก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นพระสมัยก่อนไม่ใส่กล่อง
ครับ
วางไว้ใน พานตะรุบุก
ครับ
แล้วก็ปลุกเสก
ครับ
เท่านั้น นี่คือเรื่องราวของการ
พี่เปียก ประสบการณ์พี่เคยเช่าเองตอนที่เห็นพิธีดีๆเช่ามาเยอะมีไหม
เช่าเยอะไม่มีเพราะตอนนั้นไม่มีตังค์
อ่า
อุ้ย100 200ก็แพงตายแล้ว
ครับ
ชอบพิธีเก่าๆ เนี่ย
ในยุคที่ต้องซื้อยกลังนี้มันเพิ่งเกิดตอนหลัง
ขายดิ 500
นี่ละเกิดขึ้นเมื่อหลวงพ่อพัดนี่แหละหลวง
แต่ จตุคาม
500 เอาว่า
พ่อพัด
หลวงพ่อพัด
จุนเอาว่า 500 ของเอง
หลวงจตุคามก็ไม่ใส่ลัง
อ่า
เนี่ย
เป็นองค์
ของเองใช้ไม่ดี
อ่า
แจกฟรีขายได้500อ่ะจตุคามอ่ะ
อ่า ครับ
เออ
เพิ่งมาช่วงหลวงพ่อพัดเนี่ยที่ใส่ลัง
วัดห้วยด้วยวัดห้วยด้วน
ไว้หัวด้วน
ครับ
ยกลังเอากี่ลังมาถามนี่เลยอ่ะ
ซื้อยก ครับ
ได้เช่าหลวงพ่อพัดหน่อยเอากี่ลังมาถามนี่เลย
อ่า
ตกใจอ่ะเอามาอะไรเป็นลัง
ครับ
เอาแขวนองค์สององค์ก็พอ
ครับ
เพราะฉะนั้นพระสร้างอย่างเงี้ย จึงมีราคา ถดถอย ลดน้อย ถอยลงเรื่อยๆไม่เหมือนกับพระที่เขาพบได้โดนดินโดนดินโดน
ครับ
แต่วันก่อนที่กลับไปอ่ะ
ดินโดนน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟ
โคตรฟลุกเลยกลับไป
ต้องควบคู่กัน
ถ้ากลับไปช้ากว่านั้นนะ
จึงจะเกิดอิทธิฤทธิ
ไอ้เหี้ยผมตายเลย
ปาฏิหาริย์
พี่เปียกครับอย่างกับนกถือๆที่พี่สร้างเองเนี่ย
น้ำแม่งท่วมแบบ
พี่เน้นแบบหรือเน้นมวลสาร
โอ้โหลานเลย
เน้นหนึ่งมวลสาร
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ต้องมาก่อนเลย
หนึ่งมวลสารต้องมาก่อน
อ่า
ดีไม่ดีต้องอยู่ที่มวลสารก่อน
ครับ
ครับ
และมวลสารเนี่ยมีดินกากยายักษ์ด้วย
ครับครับว่าไงครับ
ครับ
มีว่าบุญญาวาสผสมด้วย
ครับ
เพราะได้นำเนื้อหลวงปู่ทวด
อ๋อ พี่
ที่สร้างตอนสมเด็จเมืองใต้
พี่ว่างตลอดอะครับ
ครับ
เอาไปให้ช่างผสมใส่
ใช่ใช่ใช่
อย่างนกถือๆนี่มีสร้างออกมากี่ตัว
ครับครับสวัสดีครับ
ประมาณ 3,000 ตัว
ประมาณ 3,000 ตัว
ครับ
ครับ
3,000 ตัว
โอ้ หาเงินเมียเยอะต้องหาเงิน
ปลุกเสกที่ไหนบ้าง
ปลุกเสกที่ไหนบ้างพิธีแรกเลยวัดโพบ้านอ้อย
งานเนี่ยที่เกี่ยวเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ฮะ
พิธีที่สองก็อาจารย์มนัส
ครับ
ให้สิ
เพชรบุรี
ก็ต้องไปเก็บตังค์
ครับ
พิธีที่สามกาญจนบุรี
ปูนเก็บเบี้ยในถุนร้าน
ครับ
ที่เมียเยอะที่เราใช้จ่ายเยอะ
พิธีที่สี่ราชบุรี
ครับ
แล้วก็พิธีที่ห้าหลวงพ่อวัดถ้ำขุนแผน
ครับ
โอ้ยฟรีไม่ฟรี
ปลุกเสกหลายวัด
3,500 4,000
ครับ
และยังจะไปกราบนิมนต์
โหต้องมี โหไม่งั้นจะไปทำไมอะ
หลวงพ่อวิเศษ
อ่า
แต่งตัวก็ต้องเสียเงินแล้วขับรถออก
อ่างทองปลุกเสกให้
ครับ
ไปก็เสียเงินแล้ว
พร้อมกับอาจารย์เชียน
มันก็ต้องมีค่าน้
ครับ
ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นพี่
ำร้อนน้ำชา
ซึ่งเรียนคาถาอาคมมาจากอาจารย์ผล
จ่ายไปสิ
ครับ
ใช่ป่ะ
เสกให้สำทับให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นี่คือสุดยอดของพระคณาจารย์
พันกว่าบาทจะหาเก็บตรงไหน
ตำนานของฆราวาสจอมขมังเวท
พี่เปียกทุกคนเขาสร้างพระกันหมดเพื่อนพี่ยังสร้างเลย
ไอ้วันหลังให้ตุนไปนั่นน่ะไปเชอ มา
ครับ
ทำไมพี่ไม่สร้างเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนเขาบ้าง
ตรงสุขุมวิทเชอมาไม่ใช่เชอมา
ผมไม่อยากได้ตังค์เยอะ
ไม่ 2,000 กว่าบาทเอง
ผมไม่อยากได้ตังค์เยอะ
อ่า
เอาแค่ผมจะทำกฐิน ผมก็จะดูว่าเท่าไหร่ได้กฐิน
ไม่มีกูตามแน่
ครับ
เท่านั้นเอง
แค่นั้นเอง
อันไหนสร้างพระผมก็เอาเช่าวัตถุทนแล้วก็สร้างพระ
ครับ
สร้างศาลา
อ่า
อย่างสร้างหลวงปู่ทวดสมเด็จเมืองใต้เนี่ย ไปสร้างศาลาวัดตนุ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
จนกระทั่งสำเร็จ แล้วก็ยังสร้างกุฏิให้กับอาจารย์นิดตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว
พี่เปียกรุ่นไหนของพี่ดังสุด
ต้องบอกสมเด็จเมืองใต้ไง
อ่า
สมเด็จเมืองใต้กับเหรียญหลวงพ่ออาคม
ครับ
อินทัสโร
มันกลัว
สุดยอด
พี่ขู่ไอ้เหี้ยห้าขู่
ครับ
หลวงพ่ออาคมก็เล่นหากัน
ครับ
แม้ไม่แพงมาก
อะไรนะพันคูณพัน
ครับ
แต่ก็มีสนนราคา
ครับ
พอสมควร
นี่นะครับใคร พระที่ออกวันนี้เราออกอากาศกันวันที่16
16
พฤษภาคม
พฤษภาคม
ถ้าใครดูวันที่16เดือนหน้านี่อีกราคาหนึ่งนะ
อาจจะราคาเปลี่ยนไปไง
อย่าถือเอาราคาวันนี้เป็นที่ตั้งนะครับ
อาจจะราคาเปลี่ยนไป ใช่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 
หลายคนนึกถึงราคาเอาวันนี้เป็นที่ตั้ง
ใช่ใช่
อย่างกับพระแก้ว
พระแก้ว
25พุทธศตวรรษ
หมดภายในคลิปเดียว 1,500 บาท
ตอนนี้มีคนขอซื้อ 5,000
ได้ก็ใจ
5,000 ขายไปแล้วองค์หนึ่ง วันนั้นจำไม่ได้ว่าใครไม่รู้ให้หาให้หน่อย
ถ้าตังค์ถึง เขาไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็ได้มาจาก คนที่เช่าไป3 องค์
ครับ
เอามาแบ่งคืนให้องค์หนึ่งก็ให้ตังค์เข้าไป 5,000
ครับ
เท่านั้นเอง
นี่นะครับอย่าปรามาสสบประมาทพระใหม่พิธีพระใหม่พิธีใหญ่นี้สบายใจได้
พิธีใหญ่สบายใจได้ครับ
ครับ
เพราะผมเป็นคนบ้าพิธีพุทธาภิเษก
ครับ
แล้วคัดหลวงพ่อด้วย
ครับ
ว่าหลวงพ่อองค์นั้นเก่งอย่างไร
ครับ
อย่างเสกนึกถือคราวนี้ นำไปเสกเฉพาะคนเรียนวิชานี้เท่านั้น
สายโต๊ะถือ
ใช่ ก็อาจารย์มานัสเนี่ย ท่านเรียนวิชาของวัดมะขามเฒ่า
ครับ
อาจารย์หมอเนี่ย ถ้าท่านถอดแว่นปั๊บหน้าตาท่านเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตเป๊ะเลย
เดี๋ยววันหลังเราจะไปดู
ต้องไปหาหลวงพ่อหมอ
วัดอะไรครับ
จุดวัดเลยนะ อาจารย์หมอ
ท่านอยู่มันเป็นป่าช้าอยู่ที่เมืองกาญ
เป็นป่าช้าอยู่ในเมืองกาญเพราะฉะนั้นรถถือผมเนี่ยนำไปเสกตรงนั้นด้วย
ครับ
หน้าจะเหมือนสมเด็จเลยพอถอดแว่นปั๊บผมเห็นรูปท่านปั๊บเฮ้ย จุน หลวงพ่อนี่ หน้าเหมือนสมเด็จเลยไอ้จุนบอกมีคนพูดหลายคนแล้วแบบนี้
เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปอีกต่างหากนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปทำคลิป
ดูว่าท่านหน้าตาละไม้คล้ายคลึงขนาดไหน
อาจารย์หมอ คล้ายมากเอาแว่นตาออกเหมือนสมเด็จเลยอ่ะ องค์ก็ผอม
ครับ
หน้าเน้อได้หมดเลยเป็นเรื่องแปลก
ครับ
เสกรถถือคราวนี้ ถือว่า สุดยอดเนี่ย
คาถาใช้นกถือ
กิปิพิคิ คิพิกิปิ แล้วก็บอกไว้เราชื่ออะไร
นายเปียกปากน้ำ
จะเดินทางไปซื้อลอตเตอรี่สักหนึ่งใบ
เอ้ยแล้วผมจะบอกชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ก็ชื่อที่เรียกกันอยู่นี่แหละ
มันจะมีพวกถามว่าเฮ้ยจะนึกถึงจะบอกชื่อจริงหรือชื่อเล่นเอาชื่อที่เขา
เขาเรียกเองมากที่สุดแหละ เขาเรียกชื่ออะไรอ่ะ อย่างไอ้จุนเนี่ยไปบอกชื่อธนนท์ไหนวะ
ไม่รู้จัก
แต่บอกไอ้จุนว่ารู้จักเลย ไอ้ตูนเนี่ยตูนคอแข็ง รู้เลยว่าใคร
นี่นะครับ
ใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าไปเรียกชื่อจริง
กฐิน
กี่ปีเรียกที
ยังไม่ได้กำหนดวันนะครับ
กำหนดแล้ววันที่1 พฤศจิกายน 2568
จะไปทอด
69 69
69
68
68
68 ทอด
ออกพรรษาปีนี้นะครับ
ออกพรรษาไปทอดเลยครับ
นี่นะครับก็ใครก็มาร่วมบุญกับพี่เปียกได้นะครับ
สนใจก็เนี่ยนกตือ สุดยอดของเรื่องโชคลาภ
ครับ
ใครที่ขาดเงิน ใครที่ขาดโชคขาดลาภ นำนกตือไปบูชาติดตัวไว้ค้าขายก็ดี ค้าขายก็ดีนี่นะครับสุดยอด ของการ บูชาครับ
นี่นะครับ
ไม่ว่าท่านจะค้าขายไม่ว่าท่านจะขอโชคมาที่หน้าร้านครับผมมีนกตือตัวใหญ่
วันนี้ผมขอกันไปแล้ว
หนึ่งตัว แล้วก็ตัวใหญ่เดี๋ยวถ่ายไปด้วยว่ามีตัวใหญ่ด้วยที่หน้าร้าน
ครับ
นกตือี
เด๋ยวจะยกมาตั้งใกล้ๆพี่เปียกเลย
นั่งยกไม่ได้หนัก
หนัก
หนักหนัก
ครับผม
ทำจากดินเหมือนกันครับ
นี่นะครับขอบคุณพี่เปียกปากน้ำนะครับติดตามการไลฟ์สดของพี่เปียกทางช่องทางเปียกปากน้ำเลย
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เปียกปากน้ำเลยครับไม่มีที่อื่นชื่อเปียกปากน้ำเลยแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าเสียง
ป่วย
แหบ เสียงแหบ
ครับผม
แล้วก็ไม่ได้นอนร้านกลับไปนอนบ้าน
ครับผมขอบคุณมากครับพี่เปียกครับ
ก็เลย ศุกร์เสาร์ครับ
สวัสดีครับพี่เปียก
สวัสดีครับ